วัดถ้ำศรีมงคล คนก็หลายอยู่ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ววัดถ้ำศรีมงคล ถ้ำเพียงดินนะครับ วันนี้ขี่รถยนต์มา ตำบลผาตั้งอำเภอสังคม อยู่หนองคาย นะครับบรรยากาศรอบๆวันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก่อนที่จะลงถ้ำนะครับ ก็ต้องมาจุด ธูปขอขมาก่อนนะครับ ว่าขอลงไป เยี่ยมชมถ้ำนะครับ ตอนนี้ทางลงถ้ำก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เหมือนจะไม่เป็นถ้ำแต่ว่าเป็นถ้ำครับ ตอนนี้ก็ รอเจ้าหน้าที่ก่อนครับ เพราะว่า ต้องมีเจ้าหน้าที่ นำทางครับ นะครับ ทางลงน่าจะมืดมาก ไม่รู้กล้องจะถ่ายได้ไหม
นะคะ30 นาทีนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเคยลงไหมคะ
ไม่เคยครับ
นานแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
ตั้งแต่เด็กๆ
อ๋อ
แต่คนนี้เขายังไม่เคย
ค่ะสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ จะมีอยู่2ส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะ ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของทางวัดนะคะ ระบุไว้ว่าเป็นหมู่คณะนะคะ คณะละ100 บาท แล้วก็ขาออกมาค่ะจะมีค่าบริการนำทางใส่ที่พานทองอีกต่างหากนะคะ เพราะว่าผู้นำทางก็ไม่มีรายได้ไม่มีเงินเดือนนะคะ พร้อมนะคะ
เออใช่
ให้ผู้หญิงมาก่อนนะคะ ให้ผู้ชายปิดท้ายให้ค่ะ <laughs> ค่ะก็ 4-5 เมตรแรกค่ะ ก้มตัวย่อตัวหน่อยนะคะ
วันนี้ก็มี สาวสวยนะครับเป็นคน
อันนี้จำเส้นทางได้ไหมคะ
นำทาง ประมาณนี้
ค่ะค่อยๆเดินนะคะ
ทางลงแบบแคบมากครับ นี่ครับบริเวณทางเข้า
ค่ะค่อยๆมานะคะ ตรงนี้จะมีน้ำนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งแท่งนะคะ
เราเดินระวังนะ ค่อย
นี่ครับลืมเอาไฟมา
ค่ะค่อยๆมานะคะ
ในทางก็จะมีไฟด้วยครับ
ค่ะค่อยๆมานะคะ
น้ำค่อนข้างที่จะลึก
ผ่านทางนี้ก็ได้นะคะจะง่ายค่ะ
ๆถ้าเดินไปทางโน้น
ค่ะค่อยๆมานะคะ มีตะไคร่น้ำนิดนึงค่ะ ระวังหลุมนะคะ ก็สำหรับจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่1นะคะ เรียกกันว่าประตูทางเข้าเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในเมืองนครบาดาลนะคะ ในถ้ำนี้นะคะ ค่ะจุดที่1นะคะ ก้มตัวนะคะ
ตอนนี้เป็นจุดที่1ครับ นะครับจะมีไฟส่องแสงสว่างให้ด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้ถือไฟฉายมาก็ไม่เป็นไรครับพอดี จะมีไฟให้อยู่นะครับ ทางเข้าแบบแคบมาก
ระวังนะแคบมากเลย
นี่ครับทางเข้าแบบอย่างแคบ ถ้าใครหนักประมาณ100 กิโลเนี่ยมาไม่ได้แน่นอนครับ
ค่ะด้านหลังมาได้ไหมคะ
โอเคครับ นี่ครับนี่จะเป็นโถงที่1จะมี นะครับ
ค่ะค่อยๆเดินตามกันมานะคะ ค่อยๆเดินนะคะ
โอ้โห ลึกมาก นะครับเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นแบบ โถงใหญ่ ครับใหญ่มาก
ส่วนสำหรับตรงนี้ก็จะมีแบบว่าที่ให้เราได้กราบไหว้สักการะนะคะ กราบไหว้สักการะไหว้พระก่อนได้นะคะ
ตรงนี้จะเป็น ที่
ค่ะ
ไหว้พระสักการะได้ครับตรงนี้
จำได้ไหมคะ
ไม่ได้
ค่ะสำหรับตรงนี้ก็เป็นจุดที่2นะคะ เรียกกันว่าห้องพ่อปู่อินนคราชนะคะ ถ้าเรานะคะสังเกตแท่นตรงนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะ ที่ลอยอยู่เหนือนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ค่ะ ก็เชื่อกันว่าศรัทธากันว่าเป็นแท่นโลงศพของพ่อปู่อินนคราชนะคะ ก็ นักท่องเที่ยวก็จะแบบเอามือค่ะ แตะนะคะ แตะสัมผัสตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะ ขอโชคลาภบารมีหน้าที่การงานได้นะคะ ขอพรจากท่านได้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่อยเชิญทางนี้นะคะ ระวังลื่นนะคะ
มันจะเป็นหินที่เกิดขึ้นเองนะครับ
ค่ะอย่าออกนอกเส้นทางนะคะ เดี๋ยวจะหาทางออกไม่เจอ ค่ะ
นะครับเข้ามาแล้วก็จะมี
ระหว่างนี้นะคะเราก็จะมองเห็นนะคะ เป็นลักษณะเสาศาลาพันห้องนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ แล้วก็เรียงต่อกันเป็นร้อยๆต้นนะคะ
นะครับจะเป็นห้องโถง เป็นหินแบบนี้ครับประมาณนี้ ลึกมากครับ โอ้โห นะครับเข้ามามันก็จะเป็นแบบ
ค่ะค่อยๆเดินมานะ
ตรงนี้ด้วยครับ อันนี้ก็ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเดินวนนะคะ เดินอ้อมนะคะ จากทางนี้อ้อมมาทางนี้นะคะ สุดเลย ใช่ค่ะ อ้อมไปสุดแล้วก็ค่อยโค้งกลับมาทางนี้ค่ะ ค่ะ ค่อยๆเดินต่อกันนะคะ นี้เป็นจุดที่3นะคะ จุดที่3นี้นะคะ เรียกกันว่าห้องแม่ย่าเกศรานะคะ
จะเป็นถ้ำ
ค่ะค่อยๆเดินตรงมานะคะ
ซ้อนกันไปเรื่อยๆ
ค่ะเดี๋ยวเชิญยืนตรงนี้แป๊บนึงนะคะ ค่ะสำหรับในห้องแม่ย่าเกศรานี้นะคะ ถ้าเราสังเกตดูนะคะ จะมีแท่นหินระหว่างกลางนะคะ มี3แท่นนะคะสำหรับแท่นที่1ตรงนี้นะคะ ก็เชื่อกันว่านะคะศรัทธากันว่าเป็นหีบศพของแม่ย่าเกศนะคะ แท่นตรงกลางค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นหีบสมบัติค่ะ ก็เป็นหีบเงินนะคะ ถัดไปเป็นหีบทองค่ะ แล้วก็แท่นตรงนี้ค่ะ เชื่อกันว่าเป็นเสาศาลาหลักเมืองนครบาดาลนะคะ เดินต่อไหมคะ
ต่อเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเดินมาทางนี้นะคะ ระวังลื่นนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ ตรงนี้จะมืดหน่อยนะคะ
อลังการมากครับ
ค่ะ มืดหน่อยนะคะ
ก็
เดี๋ยวเราไปไหน
ค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ ระหว่างนี้ก็ระวังหัวชนนะคะ ก้มตัวนิดนึงนะคะ ค่ะ ระวังหัวชนนะคะ เจ้าหน้าที่เราก็ชนบ่อยครั้งแล้วค่ะ ตรงนี้เดินข้างๆนะคะ เดินซ้ายขวาเอานะคะ เดินข้างๆนะคะ ค่ะ ตรงนี้ระวังชนนะคะ ระวังหัวชนนะคะ
ระวังนะ
ไม่เป็นไร
ตรงนี้มีหลุมนะคะ ตรงนี้จะประมาณครึ่งแข้งนะคะ เดี๋ยวก้าวข้ามก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวเชิญในห้องนี้นะคะ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเชิญในห้องนี้นะคะ สำหรับในห้องนี้นะคะ
ไม่ต้องรองรับนะคะ
ก็เป็นห้องที่4นะคะ ห้องที่4นะคะ ก็เรียกกันว่าห้องธิดานาคราชนะคะ ธิดานะคะ ก็แปลว่าเป็นบุตรสาวนะคะ ของพ่อปู่อินกับแม่ย่าเกศนะคะ นับดูนะคะ จะมีอยู่4ห้อง4สีนะคะ ห้องที่1ก็จะสีเขียวค่ะ ห้องที่2สีชมพูนะคะ ห้องที่3สีเหลืองนะคะ ห้องสุดท้ายค่ะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็นักท่องเที่ยวค่ะจะถ่ายภาพติดภาพปาฏิหาริย์บ่อยครั้งนะคะ ที่ห้องสีชมพูนะคะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ ในห้องสีชมพูค่ะ บ่อยครั้งค่ะ
ไม่ถอยมา
สามารถนะคะที่จะแบบว่าตั้งจิตตั้งใจขออนุญาตก่อนถ่ายภาพได้นะคะ เผื่อเจออะไรดีๆนะคะ ค่ะ ถ้าเสร็จแล้วค่อยเชิญทางนี้นะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเดินนำทางนี้นะคะ ค่ะ เดินทะลุมาได้เลย ระวังศีรษะนะคะ
โอ้ เราจำช่องนี้ได้
จำได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับจุดตรงนี้ค่ะ เป็นจุดที่5นะคะ เรียกกันว่าช้างสามเสียนใช่ค่ะ
ต้องรอเข้าไปครับ
มีทางออกทางเดียวค่ะ เราต้องลอดต้องคลานผ่านตรงนี้ไปค่ะ
อ่า
อ๋อ
ระหว่างที่จะคลานก็ให้ชิดฝั่งซ้ายนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเจ้าที่เราจะลอดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ ค่อยๆมาทีละคนนะคะลอดได้ทุกคนค่ะ
เอาเมย์ไปเลย
ลอดได้ทุกคนนะคะ
ไม่เป็นไร
นี่ครับทางครับตอนนี้จะเป็นทางลอด
แต่พี่ฝากฝั่งเลยนะเมย์นะเมย์ไปก่อนเลย
ครับ เดี๋ยวนะ
ค่ะ สิ่งของสามารถยื่นส่งต่อกันได้นะคะ ค่อยๆนะคะ ระวังค่ะ ค่ะ ค่อยๆยืดมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ระวังศีรษะนิดนึงนะคะ
ถามแป๊บนึง
เมย์ฝากฝั่งไปแล้ว
ช่องไหน
ค่ะ ระหว่างลอดก็ให้ชิดฝั่งซ้ายเยอะๆนะคะ ตรงนี้เป็นหลุมน้ำนะคะ ครึ่งแข้งนะคะ ค่ะ สามารถให้กำลังใจได้นะคะ
ระวังหัว
สุดยอดเลยค่ะ
ระวัง
โอ้ย โอ้ย
ค่ะเดี๋ยวค่อยๆเดินมานะคะ ข้างหน้าเป็นหลุมน้ำนะคะ ครึ่งแข้งนะคะ ค่ะค่อยๆมานะคะ
แต่นี้ระวังลื่นนะตรงเนี้ย
เออ เราไปไหนแล้ว
อยู่ตรงนี้ ผจญภัยมากเลย
ค่ะเดี๋ยวนั่งพักผ่อนสัก1 นาทีนะคะ
อุ้ย
อุ๊ยค่อยๆค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สงสัยปู่ให้พรค่ะ ค่ะนั่งพักเหนื่อยก่อนได้นะคะ
หอมขึ้นเลย
นี่คือแมลงอะไรเนี่ย มันคือพวกแมลงมุมใช่ไหมครับเอ้ยแมลงไงตัวเล็กๆใช่ไหมแมลงในถ้ำ
เห็นว่าบางคน
มันจะไม่มีตา
ค่ะไม่แน่ใจค่ะแต่บางคนก็ว่าหนอนนำแสงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ไม่รู้ใช่ไหมคะ
อ๋อมีมา
เหนื่อยไหมคะ
อืม
เอาไม่เหนื่อยใช่ไหม
เนี่ย
แค่หอม
เขาบอกว่าต้องลอด3 ครั้งนะคะ
อืม
ใช่ค่ะเพื่อความสิริมงคลต้องลอด3 รอบอะค่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะคะ พร้อมไหมคะ
ไปเลยครับ
โอเคค่ะ
พร้อมครับ โอ้ย
ค่ะเดี๋ยวค่อยๆเดินนะคะตรงนี้ก็ก้มศีรษะนิดนึงค่ะระวังหัวชนนะคะ ก็สำหรับในห้องนี้นะคะก็เป็นจุดที่6นะคะจุดที่6หรือว่าห้องที่6แล้วนะคะเรียกว่าห้องพระ คัมภีร์นะคะก็เป็นแท่นหินนะคะที่เหมือนลักษณะเหมือนหนังสือตำราที่เปิดออกแยกจากกันนะคะ ก็มีความเชื่อความศรัทธากันว่านะคะเราสามารถที่จะแตะอธิษฐานนะคะขอเกี่ยวกับสติปัญญาความรู้นะคะหรือว่าแสงสว่างนำพาชีวิตเรานะคะ ก้มตัวหน่อยนะคะระวังนะคะ
อืม
สำหรับตรงนี้ก็ก้มตัวต่ำเลยนะคะ
ต้องออกมาดูแล้วก็สบาย
โอ้โห ตรงนี้กว้างมาก
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่7นะคะ หรือว่าจุดที่7นะคะ เรียกกันว่าห้องพระเจดีย์นะคะ ห้องพระธาตุเจดีย์นะคะ เป็นพระธาตุเจดีย์ที่เจ้าวาดที่นี่นะคะ ได้ก่อทำขึ้นมานะคะ เมื่อตอนค้นพบถ้ำใหม่ๆนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2516 นะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้สักการะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเชิญทางนี้นะคะ ค่อยๆไต่ขึ้นมานะคะ ระวังลื่นนะคะ จุดสุดท้ายค่ะ ก็จุดที่8ก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ ค่ะนี่เป็นห้องสุดท้ายนะคะ ห้องปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะคะ สำหรับเรานะคะก็สามารถที่จะกราบไหว้กราบลานะคะกราบไหว้กราบลาก่อนขึ้นจากถ้ำก่อนออกจากถ้ำนะคะ สำหรับทางออกก็ค่อยๆปีนบันไดนะคะ ทีละ1คนนะคะ ระหว่างที่ปีนนะคะ ระวังหลังนะคะ ระวังหลังกับศีรษะชนนะคะ
เออ
ค่ะโอเคค่ะ
ลองเหรอ
พ้นแล้วค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราลงหลุมลึกมาก
ช่องเล็กนะพี่แบงค์
อือฮึ
อ๋อ ทางขึ้นแบบเล็กมากครับ
เราสัมภาษณ์ เราสัมภาษณ์นิดนึงค่ะว่ารู้สึกยังไง
นี่ครับทาง ขึ้นจากถ้ำ ลงไปแล้วมันก็จะ กว้างมากนะครับ ทางลงกับทางขึ้นนี่เท่ากันนะครับ นะครับ สุดยอดมากครับ ไม่คิดเลยว่าจะได้มาวันนี้ มาแบบไม่ได้ตั้งใจครับก็เลยไม่ได้ถือ ไฟฉายมา ก็เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศเท่าไหร่ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับ เดี๋ยวจะ ลงที่อยู่ให้นะครับ เราทางลงเราจะอยู่ตรงนู้นครับ แต่ว่าทางขึ้นก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ คล้ายๆแบบลงลึกแล้วก็จะ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ